สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ กลับมาจากร้านส้มตำนะครับ เราก็มาประดับประดาด้วยตำถาดนะครับ มาตกแต่งเองนะครับ อันนี้บักลาเอามาโชว์เฉยๆนะครับ จะกินเฉพาะส้มตำพวกกุ้งพวกอะไรก็ไว้ทำเมนูพรุ่งนี้ต่อไปนะครับโปร่งโป้งชึ่งนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ดังปอกแปกปอกแปกก็มีส้มผักด้วยนะครับ ผักดองส้มผักนะครับ แล้วก็มีน้ำปานะนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ โอ้โห อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันคือเงาะนะครับ เงาะพี่เขาให้มานะครับ เมื่อเช้าเงาะมาจากนคร เงาะนครนะครับ นครพนมโปรโป้งชึงนครศรีธรรมราชนะครับ มีทั้งเงาะลองกอง ขนุนนะครับ ผลไม้มากมายเลยนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวดำนะครับ แล้วก็มีห่อละ10 บาทนะครับ ร้านเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะมากินโชว์ให้ดูนะครับ ใช้เวลาน้อยนิดนะครับ ก่อนอื่นน้ำปานะนะครับ โอ้ยเพลงมาก เจ๊เจ๊ เพกายังเหลืออยู่นะครับ กินประหยัดหน่อย มากเลยได้ไหมเนี่ย มีไข่เค็มด้วยนะครับ แซ่บป่ะ ตำปลาใส่หอยดอง ร่วมมือ มาปุ่นใส่น้ำมัน คำนี้แด่รจนานางไอทั้งหลายแหล่ ยอดสะเดา ว่าบ่เผ็ดเลยเผ็ดผักเลย แล้วมีผักดองด้วย คลิปก็ยาวเลยนะ โหลดได้ปะเนาะ ที่ไม่ไลฟ์สดเพราะว่าไปดูย้อนหลังแล้ววิดีโอมันไม่สวยอ่ะมันไม่เหมือน ไลฟ์ผ่านแอป ไลฟ์ผ่าน YouTube เหมือนสะดุดแบบมัน ไม่สวยอ่ะ ดอเลาะม้วนม้วน อีกจะโบกกินข้าวนอน กองยาวบ้านเฮานะครับ เป็นตะมวนให้ ติดลิขสิทธิ์บ่เนี่ย มึงผู้เฒ่าฟ้อนเป็นตะมวนเนาะ เจ็บเจ็บเจ็บ เบิ่งแล้วขึ้นฮอดบ้านนะพ่อแม่พี่น้อง ฟังเสียงเพลงเสียงลำไปนำนะครับ อหย่าง4 นาทีคือกับพริบปั๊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 บ อ๋อ ผมอัด เช็ค อ้าวฟ้อนเหมือนกันพ่อแม่พี่น้อง ส้มผัก กินคนเดียวใช้มือจุ่มได้นะครับกินหลายคนอย่านะครับมันจะติดโควิดเอานะครับ ว่า คลิปนี้ไม่มีบรรยายไทยนะครับ <laughs> ตัดต่อเสร็จแล้วก็จะลงเลยนะครับ มาพริก ยังก็หมดอีกเป๊กนึงไว้เนี่ยเอา ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านทานเหล้านะครับ ทานเพื่อเป็นกระแสนะครับเป๊กสองเป๊กแล้วก็กินข้าวอร่อย นอนนะครับ ถามว่าบักลาทำไมกินเยอะจังมีตังซื้อมาเหรอ ไม่ได้ซื้อมานะครับเซ็นมานะครับ โอ้เผ็ดลูกพริกยิบมาหันเอ้า เป๊กที่สามสุดท้ายกินข้าวนอนได้ป่ะนี่ ผู้ใดไล่สดแน่ป่ะนี่จังหน่อย เปิดไว้ซื้อเดี๋ยวบ่เบิ่งดอก กุ้ง ต้องแช่น้ำปลาต้องกินกับมะระขี้นก มะระขี้นกไม่มีเอาเพกาแทนนะครับ เชิบเชิบ จำน้ำจำมือ เคยไปเล่น TikTok แล้วลงคลิปมันดัง คนดู 2-3 พัน กินของก็สมพักไม่ต้อง ตอนนั้นอาทิตย์กินของก็สมพักเสียน แซ่บเนาะบ้านเฮาเนาะ เพชรออกห้อนหูเลยไหม ง่าพวดบ่นี่ตัดต่อได้บ่ ช้อนดีกว่าสะใจนะครับ เจ็บเจ็บอ้าว8 นาทีตัดต่อแล้วมองหัน10 กว่านาที เห็นมันได้เถอะ อยากเห็นหน้าบักลาง้อป่าไปดูไลฟ์สดเลยนะครับเห็นหน้ามันเต็มๆเลย เพชร อ่ะ แล้วสมพักใส่น้ำหัน ร่วมมิตร คำตาสวดอย่าเห็นหนาดิ เห็นไม่ได้นะครับดั้งหักอย่างแรงนะครับ เดี๋ยวสาวๆจะวิ่งหนีก่อน พริกแห้งนี่เผ็ดจริงๆนะ สุดท้ายท้ายสุดขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชมรับฟังนะครับบ๊ายบายกินหอดกินหอดเด้อเผ็ด กับข้าวครับกับข้าวหอยแครงหอยแมงภู่นะครับ ส้มผักเงาะโรงเรียน3 โล 100นะ3 โล 100นะครับ ไก่ทอดก็มีนะครับข้าวเหนียวก็มีนะครับกับข้าวเด้อกับข้าว